สวัสดีค่ะ วันนี้เราได้มาร้านอาหารเมตตาคาเฟ่นะคะ ถ้าใครได้แวะมาก็มานะคะ สวนดอกไม้ทานตะวัน อันนี้จะมาเป็นโซนนะคะ เนี่ย อันนี้เป็นผักเสี้ยนฝรั่ง เพิ่นจะปลูกไว้กินนะคะ เนี่ยมีรถด้วย รถนำเที่ยวด้วย อันนี้เขาเรียกว่าบ้านหนูเรียกอักนะ ที่เอามากวักฝ้ายอะนะ ก่อนจะเอาไปเข็นนะ โอ้ หอม เหมือนหอมข้าวผัด แล้วแต่ใครจะเลือกมุมนั่งนะคะ ข้างบนนู้นก็มีมุมนั่งเล่น เนี่ยก็มุมนั่งเล่นนะคะ มาพักผ่อนได้ค่ะ อันนี้จะเป็นสวนข้าวโพดนะคะ ถั่ว ข้าวโพด แตง อันนี้จะเป็นอะไรนะ ดอกอะไรนะ เสาวรสเนาะ นี่จะเป็นเครือเสาวรสนะ ทานตะวัน อันนี้กำลังบานนะคะ แต่รุ่นโน้นปลูกก่อนนั้นก้มแล้ว อันนี้ข้าวโพดข้าวเหนียวนะ ฝักอ่อนหรือข้าวเหนียวไม่รู้ค่ะ ถามว่าสวยไหม สวย นี่เพิ่นจะปลูกทานตะวัน ของกินเยอะแยะเลย ติดถนนใหญ่เลยนะคะ นี่ถนนสกลนายอนะ จะอยู่เส้นสกลนายอ แต่ว่าถ้าเกิดอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ ที่อันเต่าเคียงภูนะเนาะ จะอยู่เส้นสายสกล สกลอะไรนะ สกลโนนหอมนะคะ สกลโนนหอมจะเป็นอะไรนะ เต่าเคียงภูนะคะ ถ้ามาสกลนายอนี่จะเป็นร้านอะไรเนาะ <laughs> ลืมแล้วค่ะ เนี่ยสวยงามมาก ทานตะวัน อันนี้ปลูกล่าสุดนะ สวย มะม่วงใหญ่แล้วนะเนี่ย โตแล้ว น่ากินมากเลย จะมีหลายรุ่นนะคะ มะม่วง ต้นนี้จะเป็นรุ่นพี่ โอ้โห มะขาม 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 เนี่ย เมตตาคาเฟ่ อันนี้สามฤดูหรือเปล่า เพิ่งจะเป็นนะ มะขามฝักใหญ่นะคะ นี่มะม่วงสามฤดู อันนี้จะเป็นม่วงแก้วหรือเปล่า อันนี้จะเป็นต้นใบหม่อนนะคะเนี่ยใบหม่อน สวย ค่ะ ถ้ามาสายสกลนายโยนะคะ แวะ เมตตาคาเฟ่นะคะ ถ้าไปโนนหอมก็เต่าเคียงภูนะคะ ร้านอาหารทางเมืองสกลนะจะเข้าเมืองสกลนี่แหละ แวะกินข้าวได้ขาไปขากลับนะคะ มันมีสองสาย สกลนายโยแล้วก็สกลโนนหอมนะคะ ถ้าไปทางโนนหอมจะเป็นเต่าเคียงภูนะ ไม่รู้เพื่อนยังขายอยู่หรือเปล่า หนูก็ยังไม่รู้เพราะว่าไม่ค่อยได้เข้ามาค่ะนานๆก็จะได้เข้าเมืองนะ อันนี้ก้มแล้วแสดงว่าเม็ดแก่แล้ว อันนี้ถ้าเราตัดลงแล้วรดน้ำก็จะขึ้นลูกจะขึ้นหน่อเลยนะ อันนี้จะไปเป็นไผ่กิมซุงนะคะ ติดถนนใหญ่เราเลย เอาปิดเหรอ เข้าได้ไหม <laughs> เปิดได้ไหม นี่มีประตูด้วย แน่ เปิดได้อยู่ ฮานอย <laughs> อันนี้ซอยฮานอยนะ เฮ้ย นี่เขาเรียกเขาควาย นี่ ซุ้มประตูกลางบ้านนะ นี่จะมีซอยโน้นอีก มีสี่ซอยนะคะ อันนี้จะเป็นซอยฮานอย723นะ อันนี้ซอยสปปลาวเวียงจันทน์อ๋อ สวย กลางคืนสวยนะคะ เปิดไฟสวยมาก ค่ะ มาเที่ยวเด้อ ใครมาก็แวะมานะคะ นี่ ค่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมากินข้าวกัน เดี๋ยวกลับบ้าน เดี๋ยวจะซื้อน้ำไปถวายพระจัก กี่แพ็คดี <laughs> ค่ะไว้ปีนี้จะถวายน้ำพระอาจารย์นะคะ เป็นงานปฏิวาสบุญประจำปีของเรานะคะ ถ้าแม่ๆสนใจจะร่วมทำบุญด้วยก็ขอเชิญเลยนะคะ ค่ะ ก็ วันที่ 11 ถึงวันที่ 20 นะคะ งานปฏิวาสวัดถ้ำภูผาเอกนะคะ ของพระอาจารย์บุญมานะคะ สาธุบุญกับแม่ๆด้วยเด้อ ขอบคุณค่ะแม่ บาย